สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะ คลิปนี้เราอยู่กับเกม NIKKE นะครับผม และวันนี้ผมจะมา guideline สอนวิธีการสู้บอส Chatterbox นะ ก็เป็นตัวที่ 2 ในช่องผมนะที่ผมจะทำไกด์นะครับผม ก็เกริ่นไว้ก่อนอย่างนี้แล้วกันนะว่าเดี๋ยวผมจะทำ guideline แยก บอสระดับ SP ให้กับทุกตัวเลยนะ แต่ว่าจะค่อยๆทำทีละคลิปนะ แล้วก็จะสรุปเป็นคลิปเดียว อีกหนึ่งคลิปใหญ่ก็คือรวมบอสทั้ง 5 ตัว ตั้งแต่เราใส่ของ tier 7 ยันไปของ tier 9 เลยนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาของคลิปเนี่ยก็อยากให้รับชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะ NoxPlayer สุดยอดโปรแกรมจำลอง Android สำหรับเล่นเกมมือถือบน PC สามารถเล่นเกมมือถือสุดฮิตอย่าง ROV Free Fire และยังสามารถเล่น NIKKE แบบแนวนอน 180 องศา ช่วยให้คุณจัดการ Rapture ที่เข้ามาอย่างทันท่วงที เพียงแค่ใช้การตั้งค่าไม่กี่คลิก รองรับการใช้แป้นพิมพ์ เมาส์ และ gamepad อิสระในการตั้งค่าสูง น็อกคู่ต่อสู้ของคุณด้วย NoxPlayer ดาวน์โหลดเลย ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center ไม่ว่าจะเป็นเกม NIKKE ฮงไก เกนชิน ROV นีโนะคุนิหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ด ไม่มีแร่เกลือ มีแต่แร่เพชร โจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า 1 ปีเต็ม ถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือ นึกถึง YADA Game Center โอเคทีนี้ผมจะมาแนะนำทีมในการตีบอส Chatterbox นะ ซึ่งตัวละครที่ผมจะแนะนำเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปปรับเปลี่ยนได้นะ แต่ว่าบางตัวเนี่ยก็เป็นตัว key ในการทำ damage ที่ดีมากๆเลยนะครับผม ก็เริ่มต้นจากตัวละครตัวแรกจากทางซ้ายมือสุดเลยนะ แล้วถ้าเพื่อนๆมีก็ใช้ตามผมได้เลยนะ นั่นก็คือน้องลาปาสนะ ลาปาสเป็นฮีโร่ ที่ แบก Chatterbox ได้ผมมองว่าดีที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่า skill เนี่ยมันได้ทั้งโจมตีแล้วก็ป้องกันไปในตัวนะ Chatterbox เขาจะมี moveset อันหนึ่งที่ยิงจรวดออกมาจากหัวไหล่สองข้าง ซึ่งถ้าเราเอาลาปาสไว้ซ้ายสุดเนี่ยแล้วก็เอายิงไปทางด้านหัวไหล่ด้านขวาของจอเรานะก็คือซ้ายเขา Chatterbox นะก็จะสามารถทำให้กำจัด missile ที่พุ่งออกมาจากหัวไหล่ Chatterbox ได้นะอีกอย่างหนึ่งคือทำ damage ทะลุทะลวงด้วยนะ damage ที่ลาพาสทำได้จาก burst ของน้องเนี่ยถือว่าแรงมากๆเลยนะ ต่อมาก็เป็นเซนตินะเซนติเนี่ยส่วนตัวผมแนะนำว่าให้มีนะถึงแม้ว่าหมัดแรกของ Chatterbox จะทำให้บังเกอร์เราแตกถูกต้องไหมแต่ถ้าสมมุติว่าตัวละครอย่างเช่นเดรกที่โดน Chatterbox ต่อยไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้ว แชตเทิลบอกกระโดดมาซ้ำต่อยเดรกใส่อีกทีนึงเนี่ยถ้ามีโล่เซนติเซนติจะช่วยกันตายให้กับเดรกได้ 1 หมัดนะซึ่งก็ถือว่าทำให้เพื่อนๆสามารถเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะแล้วก็เซนติก็เป็นตัว gen gauge ที่ค่อนข้างดีนะครับผมค่อนข้างดีนะต่อมาก็เป็นตัวละครตัวตรงกลางนะครับผมซึ่งตัวตรงกลางเนี่ยคุณจะเป็นเดรกหรือว่าเป็นตัวอื่นก็ได้นะจะเป็นตัวอื่นก็ได้หรือจะเล่นเดรกคู่ชูก้าก็ได้นะอันนี้มันปรับเปลี่ยนได้ค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าแชตเทิลบอกมันเป็นบอสที่อยู่ใกล้เราเพราะฉะนั้น DPS ที่ทำ damage ได้ดีเนี่ยส่วนตัวผมนะ เดรกเนี่ยคือสุดยอดของ content ตีบอสเลยเพราะว่ายิงได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็พอเข้าสู่ full burst เพิ่ม Attack ให้กับเพื่อนด้วยนะตัวละครตัวนี้ผมใช้ตีบอสเกือบทุกตัวเลยนะในปัจจุบันตอนนี้นะครับผม แล้วก็ตัวที่ 4 ก็เป็นยายลิเตอร์นะยายลิเตอร์เนี่ยถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เปปเปอร์ได้เหมือนกันนะครับผมก็เอามา heal นะแล้วก็เป็นทีม shotgun ด้วยนะครับผมเผื่อใครเล่นอีกตัวหนึ่งเป็นชูก้าก็จะทำให้เฉิดฉายได้มากยิ่งขึ้นนะแต่ลิเตอร์เนี่ยจะมีความสามารถก็คือถ้าสมมุติว่าตัวละครบังเกอร์ไม่แตกเนี่ยเขาจะสามารถ heal ได้ถูกต้องไหมแล้วก็ทำให้ลด cooldown แล้วก็เพิ่มแม็กกระสุนนู่นนั่นนี่ก็เป็นตัวละครสุดฮิตนะก็ถ้าใครไม่มีก็ใช้เปปเปอร์ได้ไม่มีปัญหานะอันนี้ผมพูดกันตามตรงใช้แทนกันได้เลยนะแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวละครเฟกนะอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะใช้หรือเปล่านะนั่นก็คือสกาเลตนะครับผมซึ่งสกาเลตเนี่ยถ้าคุณไม่ใช้สกาเลตก็ไม่มีปัญหานะถ้าคุณมีโมเดเนีย คุณก็สามารถเอาโมเดเนียมาใช้งานได้นะซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกว่าตำแหน่งตรงนี้ทำอะไรนะครับผม ในการเล่นของผมนะซึ่งเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันนะถ้าไม่มีโมเดเนียก็ใช้ตัวอื่นได้ยกตัวอย่างเช่น ไพเวตี้ชูก้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมก็ลองไปปรับใช้ดูได้นะใครใครใช้ตัวไหนก็ใช้นะครับผมก็ตัวไหนมีพลังเยอะสุดก็ใช้ตัวนั้นนะครับผมเพราะว่าบอสมันจำเป็นจะต้องทำ damage ให้ได้เยอะๆนะแล้วก็แชตเทิลบอกเนี่ยผมคิดว่าไม่ควรใส่ heal ลงไปนะสำหรับบอสตัวนี้นะครับเน้น damage เป็นหลักดีกว่านะครับผม โอเคครับเพื่อนๆก็บอสแชตเทิลบอกนะก็เป็นบอสที่หลายๆคนก็ให้นิยามเป็นเสียงเดียวกันนะว่าเป็นตัวละครที่ไม่สิต้องเรียกว่าเป็นบอสที่เอาไว้ฟาร์มอุปกรณ์ tier 9 ตัวแรกๆของเกมนะ เพราะว่ามันก็ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็สามารถไปถึงขั้น 7 ที่ ช่องบนของเราเนี่ยจะสามารถ drop อุปกรณ์สีทองได้นะซึ่งถ้าเพื่อนๆไปไม่ถึงขั้น 7 ก็ไปลุ้นขั้น 5 ขั้น 6 ขั้น 7 ก็ได้นะเพราะว่ามันมีโอกาส drop ประมาณ 20 ถึง 30% นะเพื่อนๆก็ลองไปคลิกดูแล้วกันนะครับผม ทีนี้เรามาดู move set ของบอสกันนะครับผมว่าบอสสามารถทำอะไรได้บ้างนะ ซึ่ง phase แรกเนี่ยเขาจะต่อยบังเกอร์ออกไป 1 ตัวเลยนะ เพื่อนๆก็จะเห็นนะว่าถ้าตัวละครที่ยืนอยู่ตรงกลางเนี่ยจะถูกต่อยบังเกอร์นะ ซึ่งเหตุผลที่ผมไม่เอาสกาเลตยืนตรงกลางนะครับผมอีกหนึ่งเหตุผลเลยนะ เพราะว่าสกาเลตเนี่ยเราไม่มีตัว heal ถูกต้องไหมในทีมอะถ้าเราเอาสกาเลตยืนตรงกลางถูก ตอนแรกเนี่ยสกาเลตจะถูกแชตเทิลบอกเอาบังเกอร์ออก เสร็จแล้วสกาเลตจะฟันลดเลือดตัวเอง พอเราไม่มี heal เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเคลียร์ missile ไม่ทันเนี่ย แล้วถ้า missile โดนสกาเลตเนี่ย จะทำให้สกาเลตตายค่อนข้างง่ายนะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาสกาเลตไปหลบไว้ขวาสุดนะครับผม แล้วก็คุมมือสกาเลตตอนแค่เบรกจุดตอน แชตเทิลบอกจะยิงปืนไฟจากมือนะเราจะใช้แค่ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งให้เพื่อนๆจำไว้เสมอนะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่บอสอยู่ไกลเรานะ ถ้ามันกระโดดปุ๊บให้เพื่อนๆเอานิเกะทุกตัวซ่อนอยู่หลังบังเกอร์ตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ บางคนไม่รู้นะ แล้วก็เอาหน้าไปรับหมัดแชตเทิลบอกนะ ผมบอกเลยนะว่าตัวระเบิดนะครับผมอย่าไปหาทำนะ พอบอสกระโดดต่อยเราเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยบอสจะทำการยิง missile ออกมาจากหัวไหล่ทั้งสองข้างนะ ซึ่ง concept เนี่ยก็ทำด้วยกันอยู่ 2 อย่างในเวลาเดียวกันนะ 1 คือถ้าเรามีลาปาสเราเอาเลเซอร์ลาปาสเคลียร์ missile ตรงหัวไหล่เขาเพื่อป้องกันทีมเราโดน missile มากเกินความจำเป็นนะ เคลียร์ได้เท่าไหร่ก็เคลียร์ได้เท่านั้นนะครับ อันนี้ฝึกกันได้นะ เพียงแต่ว่าไม่ต้องจำเป็นจะต้องยิงเจาะจงแบบให้โดนทุกเม็ดขนาดนั้นก็ได้นะ เพื่อให้เพื่อนของเราเนี่ยเลี้ยงเลือดตัวเองได้นะครับผม พอยิง missile เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยบอสจะทำการกระโดดไป 1 จังหวะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นสกาเลตแล้วก็ฟันจุดนะ ซึ่งอันนี้ผมแนะนำนะ ถ้าใครเล่นสกาเลตนะ แนะนำว่าให้ standby reload กระสุนรอไว้เลยนะ อย่าปล่อยให้สกาเลต reload กระสุนตอนวงออกนะ บางทียิงไม่ทันตัวแตกนะครับผม และถ้าใครมีโมเดเนียก็สามารถใช้โมเดเนียยิงจุดก็ได้นะ คือ 2 ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนกันเลยก็คือคุมมือตอนยิงจุดนะ แล้วก็ทำ damage เสริมให้กับทีมภายในตัวนะ ก็ใครใช้ตัวไหนก็ใช้นะครับผม พอเราเบรกจุดมือของบอส2จุดเสร็จปุ๊บเนี่ยบอสก็จะวน loop นะ ก็คือกระโดดถอยหลังแล้วก็ต่อยเรา 1 หมัด ซึ่งหมัดที่2เนี่ยเซนติจะสามารถสร้างบังเกอร์บังได้เป็นบางจังหวะนะ อันนี้ต้องไป RNG อีกครั้งหนึ่งนะครับผม และเราก็ทำเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็คือผมไม่มี ulti ของลาพาสใช่ไหม ผมก็พยายามลากเป้าตาม missile ให้พอสมควรนะ พอบอสโดดถอยหลังปุ๊บ เราก็ standby สกา reload รอปุ๊บ จุดมาปุ๊บ เพื่อนๆก็เบรกจุดแค่นี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมให้เบรกหัวไหล่ทีละข้างนะครับผมอย่าเบรกพร้อมๆกันนะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถเบรกหัวไหล่บอสได้เนี่ย มันจะทำให้การ protect เพื่อนๆในทีมเนี่ยทำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะ เพราะว่า missile มันจะออกแค่ข้างเดียวแล้วถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นให้เจาะจงยิงแค่หัวไหล่ด้านขวา มือของจอเราเท่านั้นนะก็คือหัวไหล่ซ้ายนั่นแหละนะ เผื่อใครงงอะนะแล้วเห็นไหมอันนี้คือแตกไปหนึ่งละเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะสามารถ protect ทีมได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ damage ของสวมใส่ level skill ของตัวละครในทีมเพื่อนๆแล้วนะว่าจะสามารถปิด Chatterbox ได้ขั้นที่เท่าไหร่นะแล้วก็ต้องลุ้น RNG Chatterbox ด้วยนะว่ามันไม่ให้มันต่อยซ้ำหรือยิง missile เจาะจงตัวละครที่ใกล้จะตายของทีมเรามากจนเกินไปนะบางทีมันเป็นอะไรไม่รู้นะมันก็จะเล็งแต่ตัวเดิมๆอย่างเช่นเดรกอย่างเงี้ยเดรกไม่มีบังเกอร์ใช่ไหมบางทีมันยิง missile แต่เดรกทั้งเกมเลยก็มีนะเพราะฉะนั้นถ้าเดรกตายก็แค่กด re นะแล้วก็มาเล่นใหม่นะครับผมนะก็ประมาณนี้แหละสำหรับ Chatterbox นะเป็นบอสที่ mechanic ไม่ซับซ้อนที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบอสตัวนี้นะ
見たか、これがまさに正義の力だ。
อ๋ออีกเรื่องหนึ่งนะครับผมลืมพูดตัวละครที่น่าสนใจนะนั่นก็คือ ไวเปอร์นะครับซึ่งไวเปอร์เนี่ยสามารถเอาไปเล่นแทนตัวละครอย่างเซนตี้ได้นะแต่
そんなに私と
ส่วนตัวผมมันจะเล่นยากเกินไปหรือเปล่าอันนี้ผมยังไม่ได้ลอง test นะเพราะว่าผมลืม test ให้นะครับยังไงก็ขออภัยนะก็ ทำ damage ได้ลด debuff ได้แต่ขาดการป้องกันนะบางทีถ้า Chatterbox ต่อยมาแล้วคือเราไม่มีโล่เซนติเนี่ยตัวทีมเราอาจจะระเบิดก็ได้นะแต่ผมคิดว่าก็น่าจะปิด damage ได้เร็วยิ่งขึ้นนะถ้าใครมีน้องก็ลองเอาไปใช้งานได้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะสำหรับวิธีการสู้กับบอส Chatterbox นะบอสตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมคิดว่าฟาร์มของ tier 9เนี่ยได้ง่ายที่สุดนะเพียงแต่ว่าจะจบบอสขั้น 9 ได้หรือเปล่าเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะเพราะว่าขึ้นอยู่กับของแล้วก็ level skill skill play ทีม RNG อะไรของทีมเพื่อนๆแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับโจดันโจด้วยนะคลิปต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับบอสเนี่ยแหละนะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ได้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมถ้าผมรู้ผมจะตอบให้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ